รีวิวการขอวีซ่า Switzerland สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Life วันนี้จะมารีวิวการขอวีซ่า Switzerland สองพันยี่สิบสอง ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ป้าปูได้จองคิวขอวีซ่าปลายเดือนพฤษภาคมไว้ได้คิววันที่หนึ่งกรกฎาคม ส่วนวันที่ทำคลิปนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ทดลองกดจองคิวได้ สิบสี่ กันยาเลยค่ะ คิวขอวีซ่าสวิสตอนนี้ยาวมากๆเลยค่ะ ประมาณ สอง เดือน ตอนนี้นะคะ ใครที่จะขอวีซ่า Switzerland อันดับแรกที่จะต้องรีบทำเลยก็คือ ให้รีบกดจองคิวขอวีซ่าเอาไว้ก่อนเลย แล้วค่อยมาเตรียมเอกสาร การจองคิวขอวีซ่า ให้เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า วี เอฟ เอส Swiss ให้คลิกที่ปุ่มทำการนัดหมายตอนนี้ แล้วคลิกฉันไม่มีบัญชี หน้านี้ให้กรอกอีเมล แล้วก็กรอกรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านนั้นเขากำหนดว่าจะต้องมีอย่างน้อย แปด ตัวและไม่เกิน สิบห้า ตัวอักษร ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย หนึ่ง ตัวอักษร ตัวพิมพ์เล็ก หนึ่ง ตัวอักษร ตัวเลข หนึ่ง ตัวอักษร และอักขระพิเศษ หนึ่ง ตัว ใส่จนครบแล้วให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แล้วก็ติ๊กถูกตรงที่ฉันอนุญาตให้ วี เอฟ เอส Worldwide Group ประมวลผลข้อมูล เสร็จแล้วคลิกลงทะเบียน ก็จะขึ้นข้อความว่าการลงทะเบียนสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นให้ไปเปิดที่อีเมล แล้วคลิกที่ Activate Account คลิกเริ่มการจองใหม่ จะมีให้เลือกศูนย์รับคำร้องขอวีซ่า เลือก วี เอฟ เอส Global Application Center Bangkok เพราะช่วงนี้สถานทูตไม่เปิดให้ยื่นขอวีซ่า แล้วก็เลือกหมวดหมู่การนัดหมายวีซ่าของคุณ เลือกเชงเก้น เลือกหมวดหมู่ย่อยของคุณเลือก Schengen Visa General Appointment ดูช่วงบรรทัดสุดท้าย เร็วที่สุดก็จะได้คิววันที่ สิบสอง กันยา ใครจะยื่นจองคิวขอวีซ่าเดือนกรกฎานี่ก็จะประมาณ สอง เดือนเลยค่ะ ใครจะจองคิวขอวีซ่าก็ควรจะรีบจองแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะอาจจะไม่ทันก็ได้ และให้คลิกดำเนินการต่อ หน้านี้ก็จะเป็นการกรอกรายละเอียดของผู้ขอวีซ่า ก็ใส่ชื่อจริง นามสกุล เพศ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ female ผู้ชายก็ใส่ male กรอกวันเดือนปีเกิด สัญชาติปัจจุบันเลือกคำว่าไทยแลนด์ แล้วก็ป้อนหมายเลขหนังสือเดินทาง วันหมดอายุหนังสือเดินทาง เบอร์ติดต่อใส่เลขหกหก ส่วนช่องข้างหลังใส่เลขเบอร์โทรศัพท์โดยตัดศูนย์ออกตัวหน้า แล้วก็กรอกอีเมล เสร็จแล้วก็กดบันทึก ถ้าไปหลายคนก็คลิกเพิ่มผู้สมัครรายอื่น เราจะยังไม่ชำระค่าบริการ วี เอฟ เอส ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงกรุณาเลือกชำระค่าบริการ วี เอฟ เอส ออนไลน์ออก แล้วกดดำเนินการต่อ ตอนนี้ก็เลือกวันที่จะกดจองนัดหมาย พอได้วันที่ต้องการ ก็ให้คลิกเลือกวันที่ต้องการนัดหมาย เลือกเวลา จะมีช่องต่างๆให้เลือกเพิ่มเติม แต่เรายังไม่ต้องเลือก ไปเลือกจ่ายในวันที่เราไปที่ วี เอฟ เอส ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกดำเนินการต่อ ก็จะขึ้นหน้าตรวจสอบการชำระเงิน มันก็จะขึ้นเป็นต้องชำระเงินทั้งหมดศูนย์บาท ติ๊กถูกตรงช่องฉันยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการ แล้วก็กดยืนยัน ตอนนี้เราก็จองนัดขอวีซ่ากับ วี เอฟ เอส ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้ให้เข้าไปเช็คอีเมล เราก็จะได้รับจดหมายจาก วี เอฟ เอส ซึ่งถ้าใครจองไม่สำเร็จก็สามารถที่จะอีเมลไปบอกให้ทาง วี เอฟ เอส เขาช่วยจองให้ก็ได้ค่ะ เพราะบางครั้งก็จะมีการเกิด Error ขึ้นที่หน้าเว็บ ให้พิมพ์ใบนัดที่เป็นบาร์โค้ดจาก วี เอฟ เอส ในวันที่จะไปยื่นขอวีซ่าด้วยนะคะ ในเว็บของ วี เอฟ เอส เราสามารถจัดการแก้ไขการนัดหมายได้ ด้วยการเข้าไปยกเลิกการนัดหมาย หรือว่าจะกำหนดการนัดหมายใหม่ก็ได้ ป้าปุ๊ขอจบการรีวิวการจองคิวขอวีซ่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปของป้าปุ๊มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ